สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 3 มกราคม 2567 ครับเมื่อวานเลขออกครับ บนครับ 209 ครับ ล่าง 51 ครับ มีไผโชคดีมาเนาะครับผมเนาะ ส่วนตัวผมเองครับถูกที่ 5115 ล่างครับผมเนาะ คลิปนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นเลขของผมเองนะครับ ปล่อยก่อนใครนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับ หลักสิบล่างครับ 912 นะครับ หน่วยล่างครับ 5 กับ 6 นะครับ ล่างวิ่งที่ 5 ครับ จับคู่ให้ 9515 ครับ เน้นที่ 15 นะครับ เลขออก 51 ครับ นี่ครับ ไม่รอช้านะครับ ปล่อยก่อนใครนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่ามีใครโชคดีบ้างไหมครับผม ส่วนของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะสี่คู่มหัศจรรย์นะครับ เมื่อวานผมลงคลิปไปตอนเช้านะครับผมเนาะเช้าวันเลขออกครับผมนี่ครับ บนนี่ครับ วิ่ง 4 วิ่ง 4 ไม่มาครับ แต่ว่า 4 คู่เข้านะครับ มี 3 4 4 0 3 9 9 0 นะครับ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยนะครับผมเนาะนี่ครับผม อัดหนักๆครับ 9009 ครับผม นี่ครับผมก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะอัดหนักๆเม็ดเดียวครับ 9009 ครับ แล้วก็เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูในกลุ่มอาจารย์ต้อยก่อน เฮยกกลุ่มนะครับ อาจารย์ต้อยครับผมเนาะโอ้เยอะมากครับผมเนาะเฮยกกลุ่ม เฮยกกลุ่มเลยครับผม เยอะมากครับผม คนถูกเยอะมากครับผมเนาะในกลุ่มอาจารย์ต้อยคนถูกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ต้อยออกจากโรงพยาบาลแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวอาจารย์ต้อยสบายดีขึ้นเดี๋ยวผมจะโทรสัมภาษณ์อาจารย์ต้อยให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ <coughs> เพราะว่าอาจารย์ต้อยเพิ่งออกโรงพยาบาลเมื่อวานเองครับผมเนาะวันที่2ครับกะล่อให้อาจารย์ต้อยฟื้นหาดีก่อนครับผมเนาะเดี๋ยวจะโทรสัมภาษณ์ให้ FC ทางช่องครับ แต่วันนี้มาเอาแนวทางของผมก่อนนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับงวดที่แล้วให้ 15 ออก 51 นะครับนี่ครับผมที่ผมสรุปหลัก10ล่างไปนะครับผมนี่ครับ เด่นที่ 1 กับ 2 นะครับนี่ครับ 1 มาหลักหน่วยนะครับ เลขออกล่างครับ 51 ครับนี่ครับ แม่กทม680ไม่เข้าแม่สระบุรี1กับ2มาที่1ครับ แต่ว่ามาหลักหน่วยนะครับของผมครับ9 1 2 1มาหลักหน่วยครับ ปู่38ไม่เข้าครับแม่สารคาม1กับ4มาหลักหน่วยครับ FC ภูเก็ตครับ125มาทั้ง2ตัวครับเลขออก51นะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับนี่ครับเสียดายมากครับผมเนาะแม่สระบุรีครับผมจับให้51ไม่ใช่จับให้5225ครับผมเนาะแท้จริงแล้วมีนะครับ1551นะครับนี่ครับ นี่ครับ1551แต่ว่าแม่มัก2ครับผมเนาะถ้าจับหลัก1เข้าเต็มๆนะครับ1551ครับผม คลิปต่อไปนะครับจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ แล้วก็นี่ครับผมเนาะเลขยายขวัญครับผมนี่ครับ51ตรงๆนะครับ แล้วก็มี ของ FC ภูเก็ต นี่ครับ แล้วก็มีของปู่วัดป่าครับให้409นะครับเดี๋ยวผมไปตามให้ครับผมเนาะเขามาแล้ว4งวดติดต่อกันครับผมนี่ครับปู่วัดป่านะครับ แล้วก็ของหนูน้ำทิพย์นะครับหลักหน่วยล่างแม่นมากนะครับ139ครับมาที่1นะครับนี่ครับผม139มาที่1นะครับ เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะ แบบคร่าวๆก่อนนะครับก็ถือว่างวดนี้เลขกับเขาเยอะอยู่ครับผมนี่ครับ เข้าเยอะอยู่ครับผมเนาะ หลายสำนักอยู่นะครับเข้างวดนี้ครับ มาดูแนวทางของผมก่อนดีกว่าครับผมหมู่ว่านนี่ก็ถือว่าได้เฮครับผมเนาะ ได้เฮเลขล่างก่อนนะครับผม1551 <coughs> เพราะว่าครับผมอาจารย์ต้อยเน้นย้ำว่า9009แต่ว่าผมไม่ซื้อนะครับผมไม่ซื้อเลขใครนะครับผมซื้อแต่เลขตัวเองนะครับผมถ้าผมซื้อเลขอาจารย์ต้อยออกสงสัยถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนี่ครับ ผมไม่ซื้อเลขใครก็เลยถูกแค่ล่างนะครับผม มาครับมาเบิ่งแนวทางของผมเองครับผมเนาะนำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมคลิปต่อไปนะครับเป็นของแม่สระบุรีนะครับ ปล่อยก่อนใครนะครับเลขผมเองครับ ล่างอย่างเดียวครับ พหัส เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ หลักสิบล่างครับ หน่วยล่างครับ หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนะครับ นี่ครับ หลักสิบล่างครับ9 1 2ตัวเดิมนะครับ912นะครับ หลักหน่วยล่างครับผมเนาะ ตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิมมา3งวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ912 3งวดติดต่อกันแล้วครับผมงวดนี้งวดที่3นะครับ912ครับ ส่วนหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง งวดนี้ครับหลักหน่วยล่างครับ นั่นก็คือครับ7กับ6นะครับ หลักหน่วยล่างครับ7กับ6นะครับหรือว่า6กับ7นะครับผม นี่ครับ หลักหน่วยล่างครับ จับคู่ล่างครับผมจับคู่เด่นล่างนะครับ ล่างครับ วิ่งที่7นะครับ ล่าง เด่นที่7นะครับวิ่ง7ครับ จับคู่ให้2คู่นะครับจับคู่ให้2คู่นะครับนั่นก็คือครับ7 9 7 2นะครับ เจ้า3คู่ไหมถ้า3คู่เป็น7 1นะครับ ถ้า3คู่เป็น7 1นะครับเพราะว่าผมบ่จับ7 1ให้ครับผมเนาะเฮ้ยมันต้อง9 7 2 7ไม่ค่อยถูกนะครับหลัก10มันต้อง9 7 2 7นะครับปกติครับผมเนาะนี่ครับอย่างเช่นงวดที่แล้วนี่9515มันต้อง9 7 2 7นะครับเพราะว่าหลัก10เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเขียนใหม่ให้ FC ทางช่องก่อนแป๊บนึงครับ เขียนใหม่ให้ FC ทางช่องแป๊บนึงครับ มาครับผมมาเขียนใหม่ครับผมเนาะปกติจะเป็น97กับ27นะครับนี่ครับผมเขียนผิดนะครับ นะครับผม ขอเวลาแป๊บนึงครับผมเนาะ พหัส10ล่าง หน่วยล่างครับ10ล่างหน่วยล่าง หลัก10ล่างครับ9 1 2ครับหลักหน่วยล่างครับ6กับ7นะครับ ล่างครับเด่นที่7นะครับ ล่างเด่นที่7นะครับนี่ครับ เด่นที่7อันนี้ผมเขียนผิดนะครับไม่เอานะครับผม ไม่เอาครับผมเนาะ ล่างเด่นที่ 7 ครับ จับคู่ให้ เอา 3 คู่ดีกว่างวดนี้มา เอาชุดเต็มเลย เอาที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยโค้งสุดท้าย คัดเน้นให้ FC ทางช่องดีกว่า เอาที่ 9 7 1 7 2 7 อ่ะ ให้ไป 3 คู่ก่อนนะครับ นี่ครับผม 9 7 1 7 2 7 นะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมเน้นให้แบบนี้นะครับงวดที่แล้วผมโค้งสุดท้ายเน้นที่ 15 ครับผมเนาะเลขออก 51 ครับ ลงวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอนะครับ ฝั่งนี้นะครับ งวดที่แล้วฝั่งนี้งวดนี้นะครับ นี่ครับ โอเค ผมวันนี้ออกครับผม นี่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะโทรหาแม่สระบุรีนะครับผมเนาะ แต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ล่างเด่นที่ 7 ครับ 9 7 1 7 2 7 นะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะวงกลมให้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ